สวัสดีครับทุกคนไหนๆก็ผ่านช่วงคริสต์มาสไปแล้ว แล้วก็เหลือแค่ปีใหม่เนาะ ส่วนสำหรับใครที่ปีใหม่นี้ไม่ได้ไปไหนไม่ได้กลับบ้านหรือไม่ได้ไปเที่ยว ไม่ได้ไปสังสรรค์กับใครเลยก็ ผมมีทางเลือกให้คุณก็คือการนอนดูอนิเมะอยู่ที่บ้าน วันนี้เราก็จะมาแนะนำอนิเมะเรื่อง
長門有希ちゃんの消失。
การหายตัวไปของนากาโตะยูกิจังที่ไม่ใช่วูฟวี่หรือภาคหลักของซึซึมิยะฮารุฮิแต่เป็นภาค spin-off ของนากาโตะยูกิจังเป็นเรื่องราวของนากาโตะยูกิจังสาวขี้อายที่อยู่ในชมรมวรรณกรรมเป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดาที่ไม่ใช่เอเลี่ยนหรืออะไรเลย เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ขอให้ติดตามกันได้เลยครับผม ส่วนช่องทางในการรับชมก็ทางด้านบิลิบิลิส่วนทางด้านมังงะใครที่อยากไปอ่านมังงะก็มีครบทุกเล่มนะครับตามญี่ปุ่นเป๊ะๆแล้วก็จบเรียบร้อยก็ไปตามได้เลยครับของสำนักพิมพ์บงกชนะครับผมเอาล่ะแล้วก็บอกแหล่งที่มาเพื่อไปติดตามของทางด้านมังงะหรืออนิเมะเรื่องนี้ไปแล้ว แต่ก่อนอื่นเราต้องบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่จะฟังคลิปต่อจากนี้แนะนำว่าให้ไปอ่านมาก่อนหรือไปตามอนิเมะมาก่อนเพราะเนื้อหาหลังจากนี้อาจจะมีการ spoil บ้างในบางส่วนแต่ถ้าหากพวกคุณได้ดูมากันแล้วหรือได้ไปตามเรื่องนี้กันแล้วงั้นก็ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม ต้องบอกกันก่อนนะครับว่าทางด้านนากาโตะยูกิจังเนี่ย ในเรื่องนี้ตัวละครแต่ละตัวนะ ที่ต้องพูดว่าแค่มีความอิงเนื้อเรื่องอิงหลายๆอย่างมาจากแค่ตัวภาคหลักแต่นิสัยต่างๆเนี่ยอาจจะคล้ายๆคลึงนะครับผมไม่ถึงขั้นเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบางอย่างแทบจะเปลี่ยนไปเลย โดยจุดหลักๆก็คืออย่างชินเคียวเนี่ยก็อาจจะเป็นเป็นหนุ่มคูลๆเด็กหนุ่มเงียบๆครับแบบในมุมมองของนากาโตะจังเป็นคนที่พึ่งพาได้อะไรประมาณนี้เนาะใช่ หรือทางด้านซึซึมิยะฮารุฮิเราของเรา ก็เป็นแค่คนธรรมดาอยู่คนโรงเรียนด้วยซ้ำแถมยังเป็นคนที่ น่ารำคาญน้อยลงมากกว่าทางภาคหลักเพราะภาคหลักนั้นน่ารำคาญในระดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนสำหรับใครที่กำลังหาแบบเรื่องแบบจิ้นจิ้นอะไรเงี้ยผมบอกไว้เลยเรื่องเนี้ยคุณได้จิ้นอย่างเต็มที่เลยสำหรับทางด้านของนากาโตะยูกิจังกับเคียวคุงของเรา เพราะว่าแบบคู่ที่หวานมากหวานแบบน่ารักอ่ะคือแบบเป็นความรักหวานๆน่ารักน่ารัก ที่นากาโตะจังแบบแอบชอบอยู่ฝ่ายเดียวแต่ก็มีพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ อะไรเอ่ยนู่นนี่นั่นใช่ครับผม ทุกคนสงสัยว่าทำไมผมต้องแนะนำเรื่องนี้ก็คือในเนื้อเรื่องของเรื่องนี้เนี่ยในช่วงของอนิเมะเนี่ย มันมีเล่าเรื่องราวในช่วงวันคริสต์มาสช่วงหน้าหนาวฤดูหนาวพอดี ผมก็เลยอยากให้ทุกคนนั้นได้ไปลองรับชมรับฟังกันดู เพื่อทุกคนอาจจะได้อินกับวันปีใหม่วันคริสต์มาส มากขึ้นมั้งนะ หรือจะอิจฉาคู่รักที่แบบว่าเขามีความรักความสุขกันมากเลย ส่วนผมก็อาจจะ มีการเอ่อนั่งเล่นเกม Persona ไปยาวๆนะครับช่วงนี้ขอเก็บ Persona ให้จบก่อน แล้วกันนะช่วงนี้ <laughs> ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะมาไวไปไวนิดนึงก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วเจอกันทุกคนบ๊ายบาย